มาฟังเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ถือกันบาดนี้เรื่องพ่อเฒ่าถามแก้แค้นเคยได้ยินได้ฟังมาโดนแล้วละพ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ถือกันบาดเฮียนใกล้ๆกันนั่นละมื้อนั้นลูกเขยก็ต้มไก่แล้วบาดนี้พ่อเฒ่าได้ยินไก่เสียงฮ้องออกออกออกอยู่กันเลยแม่นคักละบาดนี่มาคิดมันต้มไก่คักๆมื้อนี้อยากกินน้ำลูกเขยแต่เด้บาดเนี่ยทำท่าย่างไปเฮียนลูกเขยกันนะเพิ่นว่าถ้ามันเอิ้นบ่ได้มาย่างมาฮอดเฮียนลูกเขยก็จักสิว่าจังไหนแล้วบาดนี้เฮ็ดหยังกินแลงนะเทศเมื่อนี้เพิ่นนะทั้งลูกเขยบ่ฝากแล้วบาดนี้บ่มีแนวกินเพิ่นนะลูกเขยว่าทั้งพ่อเฒ่าเบิดความเว้าบาดนี้มึงมีค้อนซ้อบ่เด็ดยืมแน่พะนะบ่มีแล้วบ่มีค้อนซ้อจักเทื่อเพิ่นนะลูกเขยว่าแม่นบ่คือเห็นมึงตอกอยู่เพิ่นน่ะพ่อเฒ่าว่าเราก็ยืนเว้ายืนหยังกับลูกเขยอยู่หั่นล่ะอยากให้ลูกเขยเอิ้นกินข้าวลูกเขยก็ว่าเอิ้นจักเทื่ออื้อเอ้าบ่มีก็บ่เอาตอนละภาษาค้อนซ้อซื่อๆพ่อน่ะพ่อเฒ่าว่าภาษาแกงไก่อีกอู้ภาษาค้อนซ้อว่านะเมียดอกจิตพะนะเมียก็เมียตอนแล้วว่านะลูกเขยว่าทางพ่อเฒ่าก็เครียดแล้วเฮ้ยมีขี้ทีนอพะนะเราก็เครียดนี่ลูกเขยว่าลูกเขยว่าเอิ้นกินข้าวแล้วล่ะลูกคนไก่รวยๆอยู่กับว่าเอิ้นนะแนวบ่ถือกันเนาะเที่ยวแก้แค้นกันอยู่หั่นละเครียดให้ลูกเขยก็แกล้งลูกเขยลูกเขยเครียดให้พ่อเฒ่าก็แกล้งพ่อเฒ่าอยู่หั่นแล้วพ่อเฒ่าก็บ่ยอมลูกเขยก็บ่ยอมกันแล้วอืมแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็เลยมีแต่เลี้ยงแต่เล่ากันหังบ่ว่าสิผิดกันไล่แรงอีหยังดอกเออมื้อนั้นลูกเขยก็ฆ่าไก่แล้วบ่ได้ต้มดอกปิ้งไก่กินมื้อนั้นทางพ่อเฒ่าก็มาบ้านเจ้าของก็นั่งจมพุ่มพุ่มอยู่เฮ้ยภาษาซ้ำนี่หนึ่งมันต้องมาที่อ่อนซ้อนบ่นะบ่อ่อนซ้อนเด้อบักเดียดซ้ำนี่พ่อนะค้อนซ้อกูก็มีอยู่ดอกกูทำท่าไปยืมมึงซื่อๆว่าซั่นภาษาซ้ำนี่เว้ยเราก็นั่งจมอยู่ผู้เดียวดอกแล้วจมให้ลูกเขยคนอื่นลูกเมียก็บ่หัวซ่าเราดอกแต่ละมื้อก็เลยหือสาเราก็บ่ยอมลดล่าว่าศอกให้ลูกเขยเด้ภาษาลูกเขยซ้ำนี่เฮ้ยมันมาสิเครื่องกูบ่นะจมจนเมื่อยแล้วจมให้ลูกเขยจนเมื่อยจนขี้คร้านจมพู้นแล้วมื้อนั้นลูกเขยก็กินแลงเรียบร้อยเอ้ย่างมาทางเฮือนพ่อเฒ่าเดี๋ยวพ่อเฒ่าก็นอนอยู่ข้างนอกนั่นละว่าท่านนอนมันฮ้อนมันเอาเนาะย่างกายว่าทางเฮือนหัวเฮือนพ่อเฒ่าก็ฮ้องใส่พ่อเฒ่าแล้วบาดนี้พ่อท่านพ่อเฒ่าพ่อพ่อเฒ่าก็เลยว่าเออพ่อเฒ่าก็เออค่อยๆนั่นละลูกเขยหังบ่ได้ยินลูกเขยก็เอิ้นอยู่สองสามเทื่อบ่ละโอ้ยบ่ก็บ่ได้ยินว่าท่านบ่นอนละบ่ท่านเลยฮ้องถามบาดนี้พ่อนอนละบ่ท่านนอนแล้วลูกเขยได้ยินบาดนี้ได้โอกาสแล้วบาดหมาที่เว้าอยู่นั่นน่ะพะนะเว้าแล้วก็ย่างหนีเลยลูกเขยบาดนี้ทางพ่อเฒ่าบาดโอ้ยมึงยังใส่กูแห้งแค่นอบาดนี่บางทีมึงเด้อมึงเด้อบาดน่ะจมพุ่มพุ่มอยู่ผู้เดียวบาดนี้มันแห้งฮ้อนแห้งเอาบ้ามึงอย่าให้อารมณ์กูขึ้นเด้อพะนะเป็นลูกเขยจังไดว่าเว้าแบบนี้มันสูนแล้วบาดพ่อเฒ่าหื มึงจักกูน้อยไปแล้วบักทิดเอ้ยว่าซั่น สองสามมื้อก็บ่ทันเศร้าเครียดอยู่ว่าเฒ่าว่านี่มามื้อหนึงบาดบะมื้อนี้ได้โอกาส คิดพ่อแล้วบาดนี้กูต้องไปถามแก้แค้นมันบ่นะทางพ่อเฒ่าก็ก้อมก้อยก้อมก้อยไปแล้วบาดนี้เพิ่นสิไปถามแก้แค้นถามก็ถามคือเขานั่นล่ะเคยก็นอนอยู่นำเมียนั่นล่ะเมียอยู่ในมุ้งอยู่เคยว่าท่านให้เขามุ้ง ได้จังหวะพ่อเฒ่าก็เอิ้นนะบาดนี้ทิศว่าซั่นทิศ หึ ทิศ ทิศเป็นหยังล่ะบ่ว่าซั่นนอนล่ะบ่ว่าซั่นถามลูกเขยนอนแล้วนอนแล้วติ ห่างบ่ทันหลับเมยเพิ่นนะพ่อเฒ่าว่าเกือบมึงนอนนี่บักทิศว่าซั่นเพิ่นว่าที่ว่าหมาที่เว้านะลูกเขยยังว่าบ่ทันหลับ เกือบมึงนอนบักทิศนี่ซั่นเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อซั่นมื้อน่ะนะ ลูกเขยได้ยินข้างงึมๆลูกเขยหัวขวนนั่นแล้วเออเอาจบเรื่องนี้ก็เลย